สวัสดีครับ กลุ่มนี้มานำเสนออะไรครับวันนี้
มานำเสนอกลอนประตูสแกนลายนิ้วมืออัจฉริยะครับ
ว้าวเอาเลยครับ นำเสนอเลย
บอร์ดเราจะมีสามอย่างนะครับ ก็คือบอร์ด KidBright รีเลย์แล้วก็กลอนประตูนะครับ บอร์ดเราจะเขียนโปรแกรม แล้วก็จะมีสายสัญญาณ หนึ่งสาย สายไฟ แล้วก็สายกาวเชื่อมมาที่รีเลย์นะครับ
แล้วก็ รีเลย์เป็นเหมือน ประตูอัจฉริยะครับ เป็นแบบสั่งเพื่อตัดไฟ แล้วก็
เป็นสวิตช์
เป็นสวิตช์ครับ
อัตโนมัติอย่างนี้เหรอครับ
อัตโนมัติใช่ครับ
อืมครับ
แล้วเราก็จะจ่ายไฟ 12 โวลต์เพื่อแค่มาตัดไฟ กลอนประตูครับ
อ๋อสั่งเปิดปิดกลอนประตู
ครับ
ครับ
ใช่
ครับส่วนในโค้ดของเรานะครับ ตัวบอร์ดนี้ครับจะโดนโปรแกรมไว้ว่า หากความเข้มแสงนะครับมากกว่า 700 นะครับ จะทำให้ส่งสัญญาณมาที่รีเลย์ว่าให้รีเลย์จ่ายไฟให้กลอนประตูเพื่อให้กลอนประตูนั้นเปิดครับ
ทดลองดูครับ
อ่า
ส่วนการทำงานนะครับ ก็เหมือนเราสแกนลายนิ้วมืออัตโนมัตินะครับ ก็เหมือนเอานิ้วมือมาสแกนแล้วก็กลอนประตูจะปลดล็อกอัตโนมัตินะครับ
อ๋อดีเลยนิดนึงนะโอเคครับ
จะช้านิดนึงนะครับ เพราะว่ามันรีเลย์ไว้
อ๋อทำงานแล้ว
นี่ครับกลอนประตูก็จะเปิดนะครับ
นี่คือเปิดใช่ไหมครับ
เปิดครับ
เปิดครับ
แล้วก็จะมีตั้งเวลาไว้ ประมาณ5 วิครับ แล้วก็กลอนประตูก็จะปิดลง
โอเคเดี๋ยวรอดูมันปิดก่อน
ดูมันปิดนะครับ มันอาจจะ delay นิดนึงครับ delay นิดนึง
โอเคครับ
ครับ
เรียบร้อย ขอบคุณมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณครับ
เรียบร้อย